สวัสดีค่ะสำหรับที่เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ เขียนใบงานลงในสมุดนะคะ ซึ่งเป็นการสะกดคำที่ผสมสระอือกับสระอ คุณครูจะเขียนแล้วก็ถ่ายลงไปให้เด็กๆดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกัน อยากให้เด็กๆดูคลิปวิดีโอให้จบนะคะ คลิปวิดีโอให้จบแล้วเราค่อยมาทำใบงานทีหลังนะคะ บางคนไม่ยอมดูคลิปเลยนะคะ บางคนรอดูเฉลยอย่างเดียวนะคะ อยากให้เด็กฝึกออกเสียงตามคลิปด้วยนะคะทีนี้เรามาดู ใบงานกันที่คุณครูให้ทำเนาะ แล้วเด็กๆก็มาสะกดคำที่ผสมสระอือและสระอกันนะคะ มาดูกัน 5 ข้อแรกนะคะ คำแรก ถอ อือ ถือ คำที่สอง คอ อือ คือ คำที่สาม ซอ อือ ซือ ไม้โท ซื้อ คำที่สี่ ดอ อือ ดือ ไม้โท ดื้อ คำที่ห้า ฝอ อือ นอ ฝืน ต่อไปมาดูสระอกันนะคะ คำที่หกนะคะ ขอ อ ขอ คำที่เจ็ด มอ มอ คำที่แปด ทอ นอ ทอน คำที่เก้า พอ รอ พร คำที่10 จอ รอ จร นะคะ คุณครูจะเอามาอย่างละ5นะคะ ข้างบน5เดี๋ยวเด็กๆไปดูเองนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง ส่วนใบงานที่2ก็จะอีก5คำคุณครูจะรวมให้มันอยู่ในใบงานเดียวกันเลยนะคะ แต่คุณครูอยากพาเด็กๆฝึกออกเสียงนะคะ เรามาดูอันนี้เป็นการแยกนะคะ แต่คุณครูจะให้เด็กฝึกทำเหมือนกันเลยนะคะ เช่นคำแรก ตอนอตอน ไม้โท ต้อนนะคะ ขออ ขอไม้โท ข้อ นะคุณครูขอขยายโอเค ถออยอถอย ออนออนไม้เอกอ่อน ซอนอซอนไม้เอกซ่อน สองอสองไม้เอกส่อง ปอนอปอนไม่โทป้อน ดออือดืมดออือดืมไม่โทดื้อคุณครูลากขึ้นไปนะนี่นะคะถึงนี่แล้วนะ ต่อไป ซออือซือไม่เอกซื่อ ลออือมอลืม เด็กๆไปดูนะคะว่าคุณครูให้เขียนคำไหนบ้างนะคะให้เขียนคำไหนบ้างลงในสมุดนะคะลงในสมุด เนาะทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆไปดู คลิปนะคะแล้วค่อยทำนะคะถ้าใครไม่ยอมดูคลิปนะคะเด็กๆก็จะไม่รู้เรื่องเลยว่าสระอือสระอเป็นแบบไหนบางคนให้ผู้ปกครองบอกนะคะคุณครูไม่อยากให้เด็กๆให้ผู้ปกครองพาเขียนนะคะคุณครูอยากให้เด็กๆทำด้วยตนเองนะคะอยากให้ดูคลิปแล้วก็ทำด้วยตนเองนะคะค่ะสำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยมีเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ